5 เรื่องที่คนขายประกันไม่เคยบอกเรามีอะไรบ้างไปดูกันครับ สวัสดีครับผมเคนจาก Money Buffalo นะครับผมเองก็เคยเป็นตัวแทนประกันมาก่อนนะครับแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็เป็นลูกค้าประกันเรียกว่าลูกค้าชั้นดีเลยนะครับทำทุนประกันก็เยอะมีประกันหลายเล่มถ้ารวมทั้งหมดของผมตอนนี้เนี่ยมีประมาณสัก10เล่มได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยส่วนตัวผมเองนะครับผมค่อนข้างมองแง่บวกกับประกันพอสมควรนะครับเพราะผมเชื่อว่าประกันไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุอะไรก็ตามนะครับมันมีข้อดีของมันครับแต่ว่าภาพลักษณ์ของประกันหรือว่าสิ่งที่คนทั่วไปรู้สึกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโหประกันนี่ไม่เห็นดีเลยเบี้ยจ่ายทิ้งซื้อไปไม่เคยได้ใช้แถมคนขายก็โกหกถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงคือผมคิดว่าประกันชีวิตเนี่ยเป็นสินค้าทางการเงินเพียงตัวเดียวนะครับที่ช่วยเรื่องของบริหารความเสี่ยงได้สำหรับใครที่กำลังอยากจะทำประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพอะไรก็ตามนะครับต้องฟังคลิปนี้เลยครับผมมีเรื่องเกี่ยวกับประกันที่คนขายไม่เคยบอกมาเล่าให้ฟังครับ อย่างแรกนะครับประกันชื่อเต็มของมันนะครับคือประกันชีวิตดังนั้นถ้าใครไม่ต้องการทุนประกันชีวิตนะครับคนนั้นไม่เหมาะกับการทำประกันชีวิตเลยครับไม่ว่าจะเป็นประกันรูปแบบไหนเพราะข้อดีของประกันชีวิตที่สินค้าทางการเงินอันอื่นให้ไม่ได้ก็คือเรื่องของทุนประกันครับข้อ2นะครับผลตอบแทนจากการออมกับประกันชีวิตเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงมากนะครับก่อนจะไปลงลึกกันเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับโดยปกติแล้วเบี้ยประกันที่เราจ่ายให้กับบริษัทประกันไปในแต่ละงวดในแต่ละงวดนะครับเบี้ยประกันจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของค่าคอมมิชชั่นค่าธรรมเนียมค่าบริการต่างๆอีกส่วนหนึ่งคือบริษัทประกันจะเอาไปลงทุนตามพอร์ตของบริษัทประกันชีวิตนะครับไอ้ส่วนที่ไปลงทุนเนี่ยครับเนื่องจากว่าบริษัทประกันชีวิตหรือว่าธุรกิจประกันนะครับเป็นธุรกิจที่ต้องอาศัยความมั่นคงที่สูงกว่าธุรกิจอื่นๆดังนั้นการลงทุนการเอาเงินไปลงทุนต่างๆในเงินก้อนที่2ตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่สามารถเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูงได้ครับดังนั้นสินทรัพย์ที่เสี่ยงไม่สูงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเนี่ยก็คือตราสารหนี้ผลตอบแทนผมว่าก็อยู่ประมาณสัก 2-4% ถูกไหมครับดังนั้นหมายความว่าผลตอบแทนเมื่อตีกลับมาที่กรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับผลตอบแทนหรือว่า IRR ของการออมกับประกันชีวิตเนี่ยจะอยู่ประมาณ2ต้นๆไม่เกิน 3% ประมาณนี้นะครับโดยทั่วไปแล้วดังนั้นครับถ้าเกิดใครหวังว่าจะออมเงินกับประกันชีวิตและจะได้ผลตอบแทนแบบถล่มทลายเอาแบบเอารวยกันเลยนะครับผมบอกก่อนเลยว่าประกันชีวิตยังไงก็ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ครับแต่แอบบอกกับทุกคนก่อนนะครับถ้าใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ผลตอบแทนจากการออมในประกันชีวิตสูงขึ้นได้นะครับยังไงก็ลองศึกษาเรื่องของลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมด้วยนะครับข้อ 3 ถ้าจ่ายเบี้ยประกันไม่ครบหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของกรมธรรม์โอกาสขาดทุนสูงมากๆครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นนะครับสมมติว่าวันนี้เนี่ยผมจ่ายเบี้ยประกันปีละ 10,000 บาทไปเรื่อยๆถูกไหมครับตามเงื่อนไขของกรมธรรม์กำหนดว่าจะต้องจ่าย 10,000 บาท 10 ปีแล้วก็ถืออีก 20 ปีเพื่อได้เงินคืนแต่ว่าถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่ไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขตรงนี้ได้นะครับผมบอกได้เลยว่าเบี้ยประกันที่จ่ายไปโอกาสขาดทุนสูงมากๆครับสมมติว่าเราจ่ายเบี้ยประกันไป5 ปีถูกไหมครับแล้วอยู่ดีๆเรารู้สึกว่าจ่ายไม่ไหวแล้วหรือว่าเรามีเรื่องต้องใช้เงินอื่นๆเราอยากจะยกเลิกกรมธรรม์นะครับเบี้ยประกัน5 ปีที่เราจ่ายไป 10,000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  5 ปีเนี่ยครับรวม 50,000 เนี่ยถ้าไปขอเงินคืนหรือว่าขอเวนคืนกรมธรรม์หรืออะไรก็ตามนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะได้เงินกลับมานะครับน้อยกว่า 50,000 บาทเสมอครับดังนั้นครับผมแนะนำเลยว่าถ้าใครจะทำประกันชีวิตนะครับจะต้องเผื่อไว้เสมอว่ามันเป็นการออมเงินการเก็บเงินการทำประกันเนี่ยคือภาระในระยะยาวๆนะครับดังนั้นผมแนะนำกับทุกคนก่อนเลยว่าถ้าอยากจะทำประกันชีวิตนะครับเบี้ยประกันที่จ่ายเนี่ยไม่ควรเกิน 10% ของรายได้ทั้งปีเพราะว่าเผื่อในกรณีในอนาคตเกิดสภาพคล่องขาดหายเราจะได้ไม่ต้องเบรกกรมธรรม์หรือว่าหยุดกรมธรรม์นะครับเราจะได้ไม่ต้องขาดทุนอย่างมหาศาลนั่นเองครับ ข้อ4นะครับประกันสุขภาพเบิกไม่ได้ทุกโรคเคลมไม่ได้ทุกเคสอย่างที่ทุกคนเข้าใจครับก่อนอื่นนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วประกันสุขภาพที่เราทำเนี่ยจะเบิกได้ในกรณีที่เราจะต้องนอนโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับมันอาจจะมีบางกรมธรรม์รุ่นใหม่ๆออกมานะครับว่าสามารถเบิก OPD ได้ปีนึงครั้งละเท่าไหร่ไม่เกินจำนวนกี่ครั้งนะครับแต่ว่าก็จะต้องจ่ายเบี้ยประกันที่แพงมากขึ้นซึ่งประกันสุขภาพโดยปกตินะครับจะมี waiting period อยู่30วันไอ้30วันแรกเนี่ยยังไงป่วยอะไรก็เบิกไม่ค่อยได้นอกจากป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับอันเนี้ยมันสามารถเบิกได้ผมอยากให้ทุกคนลองใส่หมวกเป็นบริษัทประกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าแบบมีคนนึงเนี่ยมาทำประกันสุขภาพปุ๊บเบิกปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราคิดได้อย่างเดียวเลยนะครับก็คือไอ้หมอนี่ต้องป่วยมาก่อนทำประกันแน่ๆดังนั้นเพื่อป้องกันตัวเขาเองด้วยแหละครับว่า30วันแรกเนี่ยจึงไม่สามารถเบิกได้แล้วปกติปัญหาสุขภาพที่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับมันจะต้องมีสาเหตุมาก่อนอยู่แล้วแต่ทั้งนี้นะครับมันก็จะมีอยู่บางโรคนะครับอย่างเช่นพวกโรคร้ายแรงเนี่ยจะต้องรอ90วันก่อนถ้าเกิดภายใน90วันเนี่ยครับเบิกโรคร้ายแรงเนี่ยนะครับอย่างเช่นโรคมะเร็งโรคสมองโรคหัวใจพวกเนี้ยจะไม่สามารถเบิกได้นะครับแล้วก็จะมีโรคเฉพาะทางอยู่บางโรคนะครับที่ต้องรอ120วันหรือประมาณ4เดือนนะครับอย่างเช่นพวกเนื้องอกถุงน้ำดีเป็นริดสีดวงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่า120วันเนี่ยมีโรคอะไรบ้างที่ไม่รองรับนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้อยากให้เพื่อนๆทุกคนรู้ก่อนเลยนะครับว่าประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตก็ตามนะครับจริงๆแล้วมันเป็นสัญญาที่ต้องอาศัยความจริงใจอย่างยิ่งนะครับคำว่าอาศัยความจริงใจก็คือทั้งตัวบริษัทประกันเองผู้เอาประกันเองหรือว่าตัวเราเองนะครับจะต้องไม่โกหกซึ่งกันและกันเพราะปกติเวลาตอนทำประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตนะครับมันจะต้องมีใบหนึ่งที่เราจะต้องกรอกและต้องเขียนนะครับก็คือใบแถลงสุขภาพว่าเราเคยเป็นอะไรมาก่อนในใบนั้นจะถามค่อนข้างละเอียดนะครับว่าในช่วงระยะ6เดือนเราเคยเป็นอันนี้มาไหมในอดีตมีโรคแบบนี้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดเราตอบตามความเป็นจริงไปนะผมแนะนำว่าให้ตอบตามความเป็นจริงนะครับถ้าเกิดป่วยให้บอกว่าป่วยนะครับเพราะว่าในกรณีถ้าเกิดเราเกิดป่วยแล้วเราบอกว่าไม่ป่วยเราคิดว่าโอ้บริษัทประกันไม่รู้หรอกเชื่อผมเถอะครับว่าบริษัทประกันกับโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนเพื่อนสนิทกันเลยนะครับทีนี้ครับถ้าเกิดเราแถลงแบบจริงใจไปเราไม่ป่วยเราไม่เคยป่วยอันนี้ผมกล้า confirm เลยนะครับว่ายังไงก็เบิกได้ปกติและเคสที่มีปัญหานะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นเคสที่ปกปิดข้อมูลไม่บอกข้อมูลทั้งหมดว่าเคยป่วยมาก่อนนะครับและซึ่งเหตุผลที่ผมให้ผมแถลงนะครับคือเป็นการโยนไม้ไปให้ทางบริษัทประกันนั่นเองครับว่าถ้าเกิดเราแถลงมาแล้วเราเคยป่วยเคยอย่างนี้ส่งเอกสารทุกอย่างให้เขาไปรื้อจากโรงพยาบาลเก่าที่เราเคยรักษาได้เลยทีเนี้ยเป็นหน้าที่ของบริษัทประกันแล้วครับถ้าเราแถลงหมดเขาอาจจะเรียกว่า counter offer กลับมาว่าขอเก็บเบี้ยเพิ่มขึ้น 50% หรือเท่าตัวหนึ่งหรืออาจจะ 30% อันนี้แล้วแต่โรคแล้วแต่ปัญหาแล้วแต่ระยะเวลาที่ห่างนะครับหรือเขาอาจจะปฏิเสธไม่รับประกันเลยนะครับหรือว่าถ้าโชคดีหน่อยก็คือไม่มี counter offer ก็รับประกันโดยที่เรารู้ว่าเราเคยป่วยมาก่อนในอดีตนะครับอันเนี้ยถ้าเกิดเราแถลงถูกต้องบอกชัดเจนไม่ได้หมกเม็ดอะไรนะครับผมกล้า confirm เลยว่ายังไงก็เบิกได้ครับ ข้อ 5 นะครับอาชีพตัวแทนประกันคืออาชีพบริการไม่ใช่เซลล์ขายประกันนะครับต้องบอกกับทุกท่านก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วผมเคยอยู่ในวงการประกันมาด้วยผมก็จะพอรู้ว่ามันมีเรื่องมีราวอะไรอยู่บ้างส่วนตัวเองผมก็เคยเจอนะครับคืออย่างที่ทุกคนทราบนั่นแหละครับเวลาตัวแทนประกันเนี่ยผมออกไปขายของใช่ไหมครับผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นกลับมาถูกไหมครับแล้วไอ้ค่าคอมมิชชั่นโดยปกตินะครับบอกกับทุกท่านตรงๆได้เลยว่าปีแรกเนี่ยจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างเยอะกว่าปีอื่นๆแล้วทีนี้นะครับพอผู้บริโภคบางคนหรือว่าเราก็รู้ว่าเฮ้ยไอ้ตัวแทนเนี่ยมันได้เงินจากเราไปเยอะเหมือนกันนะบางทีเราก็เลยไปขอส่วนลดหรือว่าบางทีตัวแทนเป็นคนเสนอให้เองเลยว่าผมให้ส่วนลดนะพี่ผมมีทองให้ผมมี iPhone แจกให้พี่ทำประกันกับผมเถอะนะครับแต่ว่าทุกคนเชื่อผมนะครับสำหรับใครที่เป็นตัวแทนแบบมืออาชีพตัวแทนที่เป็นนักบริการจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าการบริการเนี่ยมันมีต้นทุนนะครับการขับรถไปหาผู้มุ่งหวังการขับรถเข้าไปบริการไอ้ค่าคอมหรือว่าค่าธรรมเนียมที่เขาได้เรื่อยๆทุกๆปีหรือมันเป็นต้นทุนในการบริการนะครับดังนั้นถ้าเกิดตัวแทนคนไหนก็ตามที่เขาหักต้นทุนในการบริการของเขาออกมาให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือเป็นเงินสดกลับมาอะไรก็ตามเนี่ยผมให้ทุกท่านแบบขึ้น alert ตัวแดงๆไว้ก่อนเลยนะครับว่าเวลามีปัญหาขึ้นมาหรือว่าเราต้องใช้การบริการหลังการขายเนี่ยตัวแทนคนนั้นนะครับมีโอกาสที่จะไม่บริการเราสูงมากนะครับ อย่าทำประกันทางโทรศัพท์เด็ดขาดนะครับเพราะระวังเงื่อนไขหมกเม็ดครับโดยปกติแล้วประกันชีวิตนะครับเป็นสินค้าทางการเงินตัวหนึ่งที่ตรงไปตรงมาแต่มันมีรายละเอียดเยอะครับทุกคนคือถ้าเกิดเราเข้าใจว่าเคสไหนเบิกได้เคสไหนเบิกไม่ได้ทำประกันชีวิตแบบนี้เกิดมีปัญหาขึ้นมาเคลมได้เคลมไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันมีเงื่อนไขเขียนไว้ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับถ้าเกิดตัวแทนอธิบายได้ดีอธิบายได้ตรงนะครับปัญหาเหล่านี้จะหมดไปแล้วก็จะ clear cut ตั้งแต่วันแรกนะครับแต่ไอการขายประกันทางโทรศัพท์เนี่ยแหละครับมันจะเป็นการบอกเฉพาะข้อดีแล้วก็สิ่งที่เราจะได้แบบเร็วๆแล้วเราไม่ทันได้ catch up ไม่ทันได้จดไม่ทันได้บันทึกอะไรเลยนะครับบางทีเราอาจจะพลาดเงื่อนไขอะไรไปรวมถึงถ้าเป็นประกันเขามาขายประกันสุขภาพประกัน OPD อะไรต่างๆก็ตามนะครับอยากจะให้อ่านเอกสารหรือว่าหาตัวแทนที่อธิบายให้อย่างละเอียดก่อนนะครับเพราะว่าในการขายประกันแบบทางโทรศัพท์เนี่ยครับแค่เราพูดคำว่าตกลงใช่ครับใช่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 โอเคครับตกลงครับแค่นี้กรมธรรม์วิ่งมาที่บ้านเลยนะครับทุกคนอันเนี้ยต้องระวังมากๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครเกิดพลาดไปแล้วยังไม่ต้องตกใจนะครับโดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพนะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า free look period อยู่ free look period นะครับก็คือตั้งแต่ที่เราได้รับกรมธรรม์นะครับระยะเวลาจากนั้น 15 วัน เราสามารถคืนกรมธรรม์และขอเบี้ยคืนได้เต็มจำนวนนะครับแต่ว่าก็จะมีบางบริษัทประกันที่ขอเรียกค่าทำเล่มที่เขาส่งมาให้เนี่ยประมาณ500 บาทบวกลบประมาณนี้นะครับแต่ว่าบางทีก็ไม่เก็บเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับที่ผมไม่อยากให้ทุกคนทำประกันผ่านทางโทรศัพท์เลยก็คือเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพนั่นเองครับไม่ใช่แค่การทำประกันหรอกครับไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินหรือตกลงตัดสินใจซื้ออะไรก็ตามเนี่ยอย่าตัดสินใจทางโทรศัพท์เลยครับผมแนะนำว่าให้ไปหาตัวแทนบริการอ่านข้อมูลให้ดีเข้าใจข้อดีข้อเสียเงื่อนไขต่างๆที่เราจะได้ก่อนทำประกันทุกๆครั้งนะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างชอบสินค้าประกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนลองจินตนาการถึงไม่ต้องคิดถึงตัวเราก็ได้นะสมมติว่าเรามีเพื่อนคนนึงแล้วเพื่อนคนนี้เกิดแบบสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไปอย่างเงี้ยครับสิ่งแรกที่เราอยากจะถามเขาหรือว่าเป็นห่วงเขาก็คือเฮ้ยมีประกันไหม เพราะประกันเนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นเบาะรองรับค่าใช้จ่ายในเหตุบางเหตุในบางเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นได้ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยลองคิดถึงเวลาเราเกิดเหตุปุ๊บเรามักรีบถามประกันนะครับแต่ไอการทำประกันเนี่ยมันจะต้องทำก่อนเกิดเหตุเสมอนะครับเพราะว่าเหตุเกิดไปแล้วทำประกันไม่ได้นะครับโดยเฉพาะประกันสุขภาพประกันสุขภาพอย่างที่เราคุยกันนะครับจริงๆแล้วประกันสุขภาพเนี่ยเป็นสิทธิ์เฉพาะของคนที่สุขภาพดีเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเกิดป่วยพวกโรคชุดพวกเบาหวานมะเร็งความดันพวกเนี้ยทำประกันสุขภาพไม่ได้แล้วนะครับหรือถ้าเกิดทำได้ก็โดนเรียกเบี้ยเพิ่มที่แพงมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำประกันตั้งแต่วันนี้แล้วผ่านไป 2-3 ปี 3 ปี 5 ปีเกิดป่วยขึ้นมานะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรายังสามารถเบิกประกันเหล่านั้นได้อยู่นะครับแล้วเราก็ทำต่อเนื่อง continue ต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวแทนก็ไม่เคยบอกเช่นกันนะครับดังนั้นทำประกันไว้เถอะครับสักเล่มนึงอย่างน้อยเป็นเบาะรองรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแต่ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันเลยนะครับประกันเนี่ยครับเป็นสินค้าการเงินตัวนึงที่ชัวร์แต่ว่ารายละเอียดเยอะลองศึกษาข้อมูลต่างๆด้วยตัวเราเองนะครับถ้าสงสัยตรงไหนถามตัวแทนถามให้ละเอียดเคสนี้เบิกได้ไหมแบบไหนไม่ได้ต้องออกเงินก่อนหรือเปล่า fact เคลมยังไงถามให้หมดก่อนตั้งแต่วันแรกนะครับเวลาเราจะจ่ายเงินซื้ออะไรเราควรจะรู้ว่าเราเสียเงินเท่านี้เพื่อแลกกับผลประโยชน์อะไรเสมอนะครับทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ตัวแทนแอบหมกเม็ดไว้จริงๆคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆจริงๆก็เป็นความรู้ให้กับตัวผมด้วยเผื่อมีบางเรื่องที่มันอัปเดตแล้วผมอาจจะแบบไม่รู้เนี่ยก็จะได้เป็นการอัปเดตแล้วก็อัปเดตข้อมูลไปด้วยกันเลยนะครับสุดท้ายนะครับอยากจะฝากทุกคนจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ